เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง อยู่ด้วยกันตอนเธอเหงา ฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายยาวจนเช้า ฉันก็ยังยินดี แม้ไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ เป็นคนโทรปลุกตอนเช้า คอยเฝ้าถามและห่วงใย อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใคร แม้เธออาจไม่เห็นกัน ในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจ ทำได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย
เป็นคนที่เคยแอบรัก เป็นคนที่เคยแอบหวัง เป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวันที่เธอไม่เหลือใคร เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง แต่ก็เหมือนไม่มีความหมาย ทำได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยก็ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ยมาไงวะ
ไป ไป
มาไงวะ
ไอ้เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันอะไรกัน มันเป็นอะไรกัน
ครับ สวัสดีครับ HEAVEN SENT นะ
พูดดังๆหน่อยดิ
ก็มาถึงที่พักแล้ว อันนี้ที่พักของเราโดยพี่เบิร์ดแป๊บเดียวฮะเละเลยห้อง ครับแล้วก็เพิ่งไปทานข้าวมาครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะลุยงานเย็นนี้ โอเคครับวิทย์คาลิฟามีอะไร
เฮ้ยไปเล่นเกมมา
เกมบอลด้วย
วันนี้ก็อยู่อยุธยานะฮะ
เบอร์อะไร
เพื่ออะไรวะพี่
ไซโยก
ใส่โยก
ใส่โยก
ไม่ใช่
เฮ้ย
บางไทร
บางไทร ก็แต่งตัวอย่างนี้ทำไมฮะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ในห้องน้ำนี่อยู่เต็มเลยนะฮะ อ้าวน้องๆออกมาครับ
บอส
น้องๆนะครับ กิฟกิฟ
กิ๊บ
อาบน้ำอยู่อ่ะ โทษทีโทษที
มีมืออยู่คนเดียวเพื่อนเบอร์โอเคโอเค เดี๋ยวก็บรรยากาศตอนเย็นๆเดี๋ยวคงจะมีรูป
มึงไปเรียกไอ้กิฟออกมาดิไป
ไอ้ไม่ใช่เออพี่ โธ่ ขลามหนังไม่ได้เลย ครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะมีอะไรมาให้ดูกันบ้างนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ยอย่า
กิ๊บไหนมึงกิ๊บไหนกิ๊บไหนกิ๊บไหน
จะหวังอะไรให้มากมาย
ถ่าย
อะไรวะ
ถ่ายบอสด้วยถ่ายบอส เออบอสรอดรอดหนักหนัก
ภาษาญี่ปุ่นผู้หญิงผู้หญิง ไอสัตว์ถ้าจะมุมมุมพี่พี่ดูมุมนี่ดิมันจับมันจับขี้ยา
มึงเปิดดิ
ปั๊บปั๊บพี่ข้าใจฝั่งเนี่ย
เฮ้ยเอา
ลองถ่ายดิ
ทำซีรีส์
เอาพี่ข้าใจฝั่งเนี่ย นี่มัน Asian Asian Sex Diary เนี่ย Asian Sex Diary โอ้ยพอแล้ว
Mm, yeah. มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah. มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ แต่เธอพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจก็อยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอ
ลองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮา
ได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไปสักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
I just wanna know I, I, I just wanna know I, I, I just wanna know I, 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 yeah. Oh,
Yeah. พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้มีเรื่องคุยกับเธอ yeah. ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ แต่เธอพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอา ไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง